สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ ส้มเป็นเซลล์น้องใหม่จากทีมงานบ้านถูกใจนะคะ วันนี้ส้มยืนอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ถนนเส้น 3191 นะคะ นิคมพัฒนาปลวกแดง ค่ะ วันนี้ส้มจะพาไปชมบ้านเดี่ยวนะคะ หลังใหญ่สวยๆ บนถนนเส้นหนองสะพานมาบข่าเสร็จแล้วไปกันเลย ตอนนี้ส้มก็อยู่หน้าโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่กระเฉดบนซอย 3 เดี๋ยวส้มจะพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะคะ และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ว่าโครงการนี้ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้มาตรฐานแค่ไหนไปกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่หน้าตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่เริ่มต้น 48 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 1 ห้องรับแขกนะคะ จอดรถได้ 1 คัน แล้วก็มีพื้นที่บริเวณโดยรอบ แอบกระซิบนิดนึง ราคาเบามาก ค่ะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านหลังนี้นะคะ เหล็กนะคะ ได้มาตรฐานจากมอก.และใช้อิฐมวลเบาก่อทั้งหลังเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่ส้มพามาชมโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในราคาเบาๆสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมีบ้านหรือสนใจปรึกษาปัญหาเรื่องบ้าน สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทีมงานบ้านถูกใจ ตามโพสต์ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ส้มต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับส้มได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ